ด้วยด้วย character ของเราที่เราได้รับมา หมอรันจะเป็นคนที่สุขุมแต่ก็ติดขี้เล่น
อืม
เราก็เลยมารวมกันเป็นหนึ่งเดียวเออ
อ๋อ
สุขุมเล่นนิดหน่อยเออ
เออ
ก็โดยรวมแล้วก็มันก็เป็นเราเนี่ยครับ เพราะว่าเราเป็นคนนิ่งๆอยู่แล้วใช่
อืมสิ่งที่ต้องเพิ่มเติมคืออะไรคะ
สิ่งที่ต้องเพิ่มเติมก็คือพูดให้ชัดแล้วก็ช้าลงครับ
อืมตอนนี้ยังฝึกอยู่ไหมคะหรือว่าเรียบร้อยแล้วฝึกแล้ว
ก็เท่าที่เห็นเลยครับ ตอนนี้ก็พูดไม่รู้เรื่องเหมือนเดิมครับ
รู้สึกดีใจมากที่ทุกคนแบบรอติดตามผลงานของเรานะคะ รวมถึงแฟนคลับของปายด้วยน่ารักมากๆ support ซีรีส์เรื่องนี้ แล้วก็อีกก้าวหนึ่งของปายที่เข้ามาทำซีรีส์ตรงนี้นะคะ ใช่แล้วก็เอ่อกระแสอื่นๆ ในเรื่องของตัวซีรีส์เองเนี่ยก็เป็นที่น่าจับตามองเหมือนกัน ซึ่งพวกเราเองก็ดีใจมากๆนะคะ ที่ได้มีการถูกพูดถึงทั้งในโลกออนไลน์ แล้วก็เอ่อในอีเวนต์ต่างๆ ใช่ค่ะ ก็หวังว่ากระแสจะดีขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ บวกกับว่าเดี๋ยวจะมีแฟนมีตติ้งด้วยค่ะวันที่
ว้าว
สิบสี่ นี้
สิบสี่เดือนนี้
วันศุกร์นี้แล้วค่ะ
First Fan Meeting
โอ้ย
ใช่
ตั้งแต่ยังไม่ได้ on เลยเหรอคะ
ยังไม่ได้ on แบบว่าให้ทุกคนได้มาบอกรักพวกเรา แล้วเราก็ได้บอกรักทุกคนด้วย
ทำไมคุณไปคุณไปหัวเราะอะไรคะ
ผมหัวเราะ energy คุณมากเลยไหม <laughs> ใช่ครับก็เป็น First Fan Meeting วันที่
ยินดียินดีมากๆเลย
สิบสี่ นี้ครับที่ฟินิกส์นะครับ
อืม
ยังไงก็ฝากทุกๆคนด้วยนะครับ สามารถสามารถสามารถซื้อบัตรจองตั๋วกันได้ครับผม
เราจะมีอะไรมาให้ชมบ้างเพราะว่าอีกไม่กี่วันนี้เอง
คือตอนนี้กำลังเตรียมงานแบบเต็มที่มาก เราซ้อมตั้งแต่ตอนเช้าถึงตอนเย็นทุกๆวันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการเต้นแล้วก็มีโชว์พิเศษมากมาย ถือว่าจะได้เห็นนักแสดงในอีกมุมหนึ่งครับ ยังไงก็ฝากทุกๆคนด้วยนะครับ
วันนี้ติดตั้งป้ายไวนิลใหญ่โตที่อสมทค่ะเป็นไงบ้างคะคุณหมอ
ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับคำถามด้วยนะครับ วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากครับ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของอสมทหรือช่องเก้า ขอบคุณที่
อืม
ทำป้ายใหญ่ๆมาติดให้พวกเราที่นี่ด้วยนะครับผม
อืม
แขกไปไทยมาก็ฝากมาถ่ายรูป แล้วก็เช็คอินกับพวกเราทุกคนด้วยครับ
ค่ะคุณละลีคะรู้สึกไงบ้างคะ
โอ้ยตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากเป็นเกียรติมากค่ะ วันนี้คือแบบได้มาอยู่ที่นี่แล้วนะคะ อสมท ก็อย่างที่ปายบอกค่ะ ถ้าใครผ่านมานะคะ ไม่ต้องผ่านมาหรอกตั้งใจมานะคะ มาถ่ายป้ายกับพวกเราได้
ทำแขกไปไทยมา
ใช่
เออก่อนหน้านี้ก็มีการเปิดตัวมีการไป fitting ต่างๆแล้ว
ใช่ค่ะ
ได้เห็นกระแสหรือยังคะว่ามันดีขนาดไหน
อืม
ก็เห็นเห็นเห็นแล้วครับ ก็เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอประมาณเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ซีรีส์เราน่าจะได้
อืม
on air แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
ว้าย
ใช
เรามารอดูกระแสอีกหนึ่งทีครับ
่ อืม
บอก sequence งานได้แล้วว่าพฤษภาได้รับชมแน่
ใช่ครับผมพฤษภาก็เป็นเดือนเกิดของปายด้วย
ใช่ค่ะใช่
มันก็เลยถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีครับ
อ่า
ใช่ค่ะ
อืม การถ่ายทำเป็นเป็นยังไงบ้างคะพี่น้ำ
เร็วๆนี้ใกล้จะเปิดกล้องแล้วค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการของการเวิร์กช็อปนะคะ
อืม
แล้วก็
เออ
ยังเข้าบทตัวละครอยากเห็นไหมคะหมอรันเป็นไง
อ้าวถ้าสมมติสักหน่อยแล้วกัน
<chuckles>
ก็หมอรันก็เป็นแบบนี้แหละครับ
อ่
เออ
อัน
า
หล่อๆเท่ๆนิ่งๆ
นี้คือ ยืนนิ่ง
เออ
แล้วก็ ยืนสังเกตการยืนของเท้าของเขาจะเป็นประมาณนี้ครับ
อ่า
เออเท้าชี้ตรง
เท้าชี้เอ่อเอียงนิดหน่อยครับ แต่ทุกคนอาจจะไม่เห็นว่าเข่าผมกำลังงออยู่นิด
<laughs>
อ่
นึง
เออ
เพราะทุกคนจะสัมผัสไม่ได้
า
เออ
หมอรันเขาจะยืนประมาณนี้ครับ
อืมไหนบอกว่านิ่งๆนะคะ
อืม
ใช่ใช่
<laughs> เราต้องมีการฝึกในบทบาทของคุณหมอยังไงบ้างคะพี่ปาย
ก็ ด้วยด้วย character ของเราที่เราได้รับมาหมอรันจะเป็นคนที่สุขุมแต่ก็ติดขี้เล่น
อืม
เราก็เลย มารวมกันเป็นหนึ่งเดียวเอ
อ่า
อสุขุมเล่นนิดหน่อยเออก็
เออ
โดยรวมแล้วก็มันก็เป็นเราเนี่ยครับเพราะว่าเราเป็นคนนิ่งๆอยู่แล้วใช่
อืมสิ่งที่ต้องเพิ่มเติมคืออะไรคะพี่ปาย
สิ่งที่ต้องเพิ่มเติมก็คือพูดให้ชัดแล้วก็ช้าลงครับ
อืมตอนนี้ยังฝึกอยู่ไหมคะหรือว่าเรียบร้อยแล้วฝึกแล้ว
ก็เท่าที่เห็นเลยครับตอนนี้ก็พูดไม่รู้เรื่องเหมือนเดิมครับ
<laughs> เออแต่ว่าก็ดีขึ้นนิดนึงเนาะ
นิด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 
นิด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 
นิดนิด
วันนี้คุณดาหวันคุณเฟเฟไปไหนคะคุณหมอที่ต้องรักษา
อ่าคุณหมอ
อืม
เออ
ปล่อยดาวหวันไปไหนเนี่ย
ดาวันหายหายไปไหนก็ไม่รู้แล้วครับ เออขนาดนั้นไม่ on air ก็หายจากผมไปแล้ว
อย่าหายอย่าหาย วัน
เขาไปถ่ายรายการครับอืม
อืม
ถ่ายรายการติดธุระ
ใช่
ใช่ค่ะ
วันนี้ทั้งสองคนเลยมาแทน
อืมแล้วก็มีนักแสดงอีกอีก
ใช่ อืม
หลายคนเลย
หลายท่าน ใช่ครับ
มาไปที่บทของคุณน้ำบ้าง
ค่ะ
คุณน้ำเป็นเจ้าของรีสอร์ท
ใช่ค่ะรับบทเป็นคุณละลินนะคะเป็นเจ้าของรีสอร์ทแล้วก็เอิ่มมีเหตุการณ์อะไรต่างๆมากมายที่ให้ได้เจอกับดาหวันแล้วก็หมอรันแต่ว่าใครจะมาทำให้หัวใจของละลินแบบมีสีสันมากขึ้นไปอีกความซีเรียสที่มีอยู่หายไปอีกจะเป็นใครก็อยากให้รอติดตามในซีรีส์ค่ะ
เออ เออ เห็นว่าบทบาทเป็นบทบาทที่ภายนอกอาจจะดูร่าเริงแต่ว่าภายในเต็มไปด้วยความบอบช้ำ
ใช่ก็อาจจะไม่ร่าเริงขนาดนั้นด้วยความมาดของเจ้าของรีสอร์ทก็จะมีความค่อนข้างซีเรียสนิดนึงใช่ค่ะแต่ว่า
อืม อืม
มีใครสักคนหนึ่งเนี่ยแหละค่ะที่แบบทำให้หัวใจของคุณละลินมีความอบอุ่นแล้วก็มีมีความรักขึ้นมาอีกครั้ง
เออ
อืม
ใช่คนใกล้ตัวไหมคะ
หนึ่ง
ใช่
ตอนนี้เอ
อืม
เวอ
อ เกือบแล้วเกือบแล้ว
ร์ คิมลุก
อาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้ถูกไหม
ใช่
ในกระแสที่มันมีออกมาแล้วแล้วมันดังตั้งแต่ยังที่ยังไม่ได้ถ่ายทำยังไม่ได้ออนเลย
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับพี่น้ำก่อนก็ได้
โอ้ยรู้สึกดีใจมากที่ทุกคนแบบรอติดตามผลงานของเรานะคะรวมถึงแฟนคลับของปายด้วยน่ารักมากๆ support ซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็อีกก้าวหนึ่งของปายที่เข้ามาทำซีรีส์ตรงนี้นะคะใช่แล้วก็เอ่อกระแสอื่นๆในเรื่องของตัวซีรีส์เองเนี่ยก็เป็นที่น่าจับตามองเหมือนกันซึ่งพวกเราเองก็ดีใจมากๆนะคะที่ได้มีการถูกพูดถึงทั้งในโลกออนไลน์แล้วก็เอ่อในอีเวนต์ต่างๆใช่ค่ะก็หวังว่ากระแสจะดีขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆบวกกับว่าเดี๋ยวจะมีแฟนมิทติ้งด้วยค่ะวันที่สิบสี่นี้
ว้าว สิบสี่เดือนนี้
วันศุกร์นี้แล้ว ค่ะ
First fan meeting
โอ้ย
ใช่
ตั้งแต่ยังไม่ได้ออนเลยเหรอคะ
ยังไม่ได้ on แบบว่าให้ทุกคนได้มา บอกรักพวกเราแล้วเราก็ได้บอกรักทุกคนด้วย
ทำไมคุณไปคุณไปหัวเราะอะไรคะ
ผมหัวเราะ energy คุณมากเลยมั้ย <laughs> ใช่ครับก็เป็น first fan meeting วันที่
<laughs> ยินดียินดีมากๆเลย
สิบสี่ นี้ครับที่ฟินิกซ์นะครับ
อืม
ยังไงก็ฝากทุกๆคนด้วยนะครับ สามารถสามารถสามารถซื้อบัตรจองตั๋วกันได้ครับผม
เราจะมีอะไรมาให้ชมบ้างเพราะว่าอีกไม่กี่วันนี้เอง
คือตอนนี้กำลังเตรียมงานแบบเต็มที่มาก เราซ้อมตั้งแต่ตอนเช้าถึงตอนเย็นทุกๆวันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการเต้นแล้วก็มีโชว์พิเศษมากมาย ถือว่าจะได้เห็น นักแสดงในอีกมุมหนึ่งครับยังไงก็ฝากทุกๆคนด้วยนะครับ
อื ม
ใช่ แล้วก็ไม่ได้มีแต่ปายกับน้ำเฟเฟนะคะ ยังมีฉลามเจมส์รวมถึงนักแสดงอื่น
เออ
ๆ ที่จะแบบมีโชว์สุดพิเศษมาให้ทุกคนได้สนุกแล้วก็มา enjoy กับพวกเราแน่นอนค่ะ
อืมเห็นว่าเรื่องป้ายนี้ก็จะไม่ได้มีแค่ที่อสมทอย่างเดียวหรอคะ
ไม่ไม่มีที่นี่ที่เดียวอยู่แล้วอ่าเรามีที่
อ่า spoil ได้ไหมอ่ะ
มีที่ฟีนิกซ์นะคะ ประตูน้ำที่ที่เราจะไปจัด fan meet กัน
แล้วก็มีที่
อืม
เอ็ม บี เค ใช่ครับตอนนี้ก็น่าน่าจะขึ้นแล้วครับ
อ๋อเหรอคะ
เอ็ม บีเค
อืม
บิลบอร์ด
บิลบอร์ด
ใช่ใหญ่มาก
ที่เอ็ม บี เค หมายถึงว่าที่ป้ายใหญ่ๆเลย
ป้ายใหญ่ๆ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีข้างในข้างในเอ็ม
ข้างในด้วย
บี เคด้วยครับ
อุ้ย
ใช่
อันนี้เป็นโปรเจกต์ที่เราทำเองหรือว่าเป็นโปรเจกต์ที่เป็นแฟนก็รวบรวมมาให้
อันนี้น่าจะเป็นแบบของทางซีรีส์ครับ
เป็นอืม ใช
อาซีรีส์เลย่อุ้ยมีการลงทุนเยอะมากขนาดนี้เรารู้สึกยังไงบ้างคะแบบเราภาพมันอาจจะใหญ่มากๆกว่าที่เราคิดมากเลย
โอ้ดีใจมากๆค่ะ เพราะว่าหนึ่งอย่างคือการ พี อาร์ หรือว่าการที่ให้ทุกคนได้เห็นเราบ่อยๆอะไรเงี้ยก็เป็นอีกทางหนึ่งที่ให้ทุกคนได้จดจำพวกเราในฐานะนักแสดงซีรีส์แล้วก็ซีรีส์ BFriend เจตนาไม่ลืมด้วย
อืม
อีกอย่างหนึ่งไม่ได้มีแค่ที่ เอ็ม บี เค ไม่ได้มีแค่ที่ Phoenix แต่ว่ามีที่สถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงทุกสถานีเลย
ว้าว
ถ้าใครที่ขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดงนะคะ ก็ไปดูได้นะคะที่จอทุกสถานีเลยค่ะ
อืม เรียกว่าสามารถมี interact มีปฏิสัมพันธ์กับป้ายก็ได้หมายถึงว่าถ่ายรูป
ใช่ ได้
จะไปทำอะไร
ด้วยกัน
อยาก
ปฏิสัมพันธ์
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่า
จะมาบอกรักบอกรักก็ได้
บอกรักป้ายบอกรักฉัน
อ
อ๋
อะไรอย่างงี้ไงคุณปาย
า
อ อาจจะไปร่วมเซลฟี่ป
เออ
อาใช
ปฏิสัมพันธ์
่
ปฏิสัมพันธ์มันเป็นคำดีนะ
อ่าคำดีใช่ไหมล่ะ
เออถ้าสมมติว่าถ่ายรูปแท็กมาได้ไหมคุณปาย
แท็กมาได้ครับแท็ก story story ไอ
ได้ค่ะ
จี มาก็ได้ครับ
อืม
อืมอืมอ่ะขอถามคุณปายนิดนึงเรื่องการที่ปรากฏตัวมาเป็นสายจิ้นกับผู้หญิงคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นนักแสดงคุณภาพมาแล้วคุณนุกว่ายังไงบ้าง
โอ้เพื่อนผมก็ยินดีทุกๆการเติบโตของเราอยู่แล้ว
อืม
เอออย่างหนูก็ไปแสดงละครก็ก็คู่กับผู้หญิงเหมือนกันแล้วเราก็เราก็มาสายซีรีส์เพราะว่าการเติบโตของพวกเราทั้งสองคนมันก็มันก็คล้ายๆกันแต่มัน
เออ อืม
มันก็แค่คนหนึ่งซีรีส์คนหนึ่งละคร
อืม
ผมคิดว่าทุกคนอ่ะมันมีความสามารถแล้ว
อืม
แล้วเราอยากอยากที่จะก้าวเดินแล้วก็อยากเติบโตด้วยศักยภาพของเราด้วยครับ มันก็เลย
อืม
ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่เรากำลังพยายามตั้งใจอยู่ อยากให้ทุกคนลองเปิดใจแล้วก็ร่วมก้าวผ่านไปกับเราทุกๆคนครับ
อืมคุณนุกเขามีการให้กำลังใจหรือว่าการแซวยังไงบ้าง
ตอนนี้เขาก็เรียกผมเป็นหมอแล้วนะเออ
อ๋อเหรอหมอหมอหมออย่างเงี้ย
หมอลำเอ้ยหมอลำเอ้ย
ไม่ไม่ใช่หมอหมอเออเขาก็แซวๆบทบาทเป็นคุณหมออย่างนี้เหรออื่มเขามีแซวไหมอุ้ยมีสาวๆถึงสองคนเลยนะเพราะอันนี้ความสัมพันธ์สามคนนะ
<laughs> ใช่ ใช ครับ เขาก็ชมผมมาตรฐาน
มาตรฐานหมายถึงว่าเออนี่คือไม่ไม่ผิดฟอร์มของ
มาตร
อืม
เสือนุกเสือด้วย
เออ ไม่ผิดฟอร์มแบบ เอ่อ character character มันได้แบบเออหน้าตามันจะเป็นลูกเจ้าชู้หน่อยแต่ตามจริงผมไม่ไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้อะครับ
ไม่ใช่ อื
อืม
ม
<laughs> แฟนคลับใส่หน้า
เหมือนแฟนๆไม่เชื่อเลย เออแต่ว่าก็ support กันดีเนาะ
ใช่ครับ
อืมโอเคค่ะสุดท้ายนี้ค่ะฝากผลงานที่จะมีร่วมกับช่องเก้าแล้วก็จะได้รับชมในเร็วๆนี้ค่ะ
อืม ก็ฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับ BFriend เจตนาไม่ลืม ก็ประมาณเดือนพฤษภาคมนี้ on air แน่นอนครับ ทาง
ช่องเก้ากดสามสิบค่ะ
ช่องเก้ากด ครับผมขอบคุณครับ
ในช่วงไหนนะคะ
ช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ อีกไม่นานแล้ว
เดือน เดือนคนหล่อเกิดครับ
นะ
เรียกรอเกิดแล้วก็เร็วๆนี้จะมี meeting ด้วย
ใช่ค่ะ meeting วันที่
ใช่ครับแล้วก็ สิบสี่กุมภาพันธ์นี้ครับ
อืม
แล้วก็เดือนหน้าเราน่าจะไปที่งาน
ฮ่องกง Film Fest ค่ะเราจะบินข้ามฟ้าไปที่
ใช่ครับ
เออ
ฮ่องกงกันเลย
อุ๊ยปัง
จริงๆ ยังมีอีกหลายประเทศด้วยเนาะที่เราจะไปค่ะใช่ แต่ว่าอันนี้คือแบบ
อืม
firm แล้ว
เพิ่มแล้ว
อันนี้ firm แล้วครับ
อืมใช่ค่ะ
เข้ามาแล้ว
ไปเป็นแพ็คคู่เป็นแพ็คขี้ไปเลยสามคนไปเลยแล้วก็รวมๆไปเลย
รวมๆไปเลยค่ะสนุกเฮฮา
รวมๆไปเลยครับนั่งรถไฟไป
<laughs> นั่งรถไฟเหรออุ้ยทุ่มทุนมากทุ่มทุนมาก
<laughs> ตอนแรกนึกว่านั่งเรือ
เออ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ